สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญพาเข้าครัวนะ ทำอาหารอีสาน ทำหมกเห็ดใส่ไข่นะคะ แต่ว่าเราจะใส่หม้อเนาะ รอดูนะคะว่าหน้าตามันจะน่ากินหรือเปล่า อันดับแรกเราก็จะตำพริกแกงนะคะ ขวัญจะใส่พริกแห้ง หัวหอมแดง ข่าตะไคร้นะ แล้วก็จะมีเตรียมข่าตะไคร้ หัวหอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เตรียมใส่ในหม้อ ตะไคร้นี่เป็นตะไคร้แช่แข็งนะ ส่วนข่าแล้วก็ใบมะกรูดจะเป็นแบบตากแห้งนะคะ เอามาจากไทย แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ดที่ขวัญลวกไว้แล้วเนาะ ขวัญใช้เห็ดสองชนิดนะคะ มีเห็ดหนังไก่แล้วก็เห็ดซุปปิโล อันนี้เห็ดเก็บเอง เสร็จแล้วเราเติมเห็ดลงไปในหม้อนะคะ แล้วเราก็จะเติมพริกแกง หัวหอมแดง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาร้า แล้วเราก็ใส่ไข่ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟแล้วก็รอชมว่า ผ่านหรือเปล่า ปกติขวัญก็จะทำอาหารง่ายๆนะคะ เช่นพวกผัด ทอด ต้ม อะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ทำอาหารไม่เก่งอะค่ะ เดี๋ยวเรารอชมนะ สุกแล้วนะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ ตั้งไฟไว้นะคะเพื่อนๆ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้าง น่ากินไหมคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆค่ะ